ครับผมก็สวัสดีเช้าของวันเสาร์นะครับผม อากาศดีมาก เดี๋ยวมาดูชมกันนะครับผมก็ รู้สึกจะแห้งมาก ไม่ได้ให้น้ำ ก็มีชมอยู่ชุดหนึ่งนะครับผมราคาเบาๆกันนะ อันนี้จะเป็นสี ขาวนะครับผม ตัวนี้จะเป็นอัศวินม่วงนะ เวลาออกดอกจะพี่เป็นช่อที่สวย อันนี้เสียบสูง ตัวนี้ก็ สวยดีนะ อันนี้ถ้าไป บำรุงดินใหม่ เดี๋ยวกิ่งก็อวบๆโตๆสายพันธุ์ตัวนี้กิ่งอวบอยู่แล้วกิ่งโตอยู่แล้ว ตัวนี้จะออกตอในค่อนข้างที่ลีลานะ จะทำเอ็นชายได้ ดอกแดงนะครับผม แดงก็มีหลายชื่อหลายแบบไม่รู้จะแบบไหนเนาะ ตัวนี้ชมพูชมพูชมพูกิ่งเดียว เอาไปขยายพันธุ์ได้นะ อันนี้กำลังจะบานเวลาบานเต็มที่ดอกจะเป็น จังสีเด้อแบบนี้นะครับผม อันนี้เป็นไม้ที่ ติดใหม่อยู่ อันนี้ดิน เอามือไปเขี่ยโอ้ยเล็บมือดำแห้งไหมบลังคายดอกเล็บมือจะของ ก็โอเคนะก็มีหนึ่งต้นนี้นะครับผม นี่ดอกตัวนี้นะตัวนี้นะเวลาบานเต็มที่ ตัวนี้แล้วก็ต้นนี้แล้วก็ต้นนี้แล้วก็ต้นนี้ เต็มกล่อง แน่นๆ5ต้นนี้แหละถ่ายแบบนี้แหละ <laughs> ถ่ายไม่ได้ที่มันแคบ5ต้น450 บาทนะ5ต้นนี้450 บาทราคารวมส่ง ก็ มาก็เสียบไปเรื่อยๆนะครับผมก็ทำไปเรื่อยแหละนะ ก็เป็นคนชอบชม ชอบก็ทำไปทำไปนั่นแหละนะก็ทำไปตัวไหนมีดอกพอโอเคก่อนเอามาลงขาย ตัวนี้ไม่มีดอก ก็เหลือเท่านี้แหละ อันนี้กำลังออกดอก ตัวนี้ก็กำลังติด แล้วออกดอกแบบนั้นแหละกำลังบานประมาณนั้นแหละนะ ก็เช้านี้มาเท่านี้นะครับผมกับอากาศดีๆสวัสดีทุกท่านด้วยตอนเช้าวันเสาร์ขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณนะ สวัสดีตรงนี้เลยครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ